ทำไมต้องเป็นกาอาระต้องกาอาระอยู่คนเดียวแล้วก็ต้องมาตายแบบนี้ เป็นถึงคาเซคังเงะเชียวนะเพิ่งจะได้เป็นคาเซคังเงะแท้ๆ
ใจเย็นๆก่อนเถอะอุซึมากินารุโตะ
หนวกหูนะ ก็เป็นเพราะนินจาซึนะนั่นแหละ ทำให้จับปีศาจยัดลงในตัวกาอาระ เรื่องมันก็ไม่เป็นแบบนี้หรอกพวกแกน่ะ เคยถามกาอาระสักคำไหมพลังสถิตร่างอะไรกัน ทำเป็นคิดคำ เรียกออกมาซะสวยหรูกันเอาเอง ซาสึเกะก็ช่วยไม่ได้ การะอีกก็ช่วยไว้ไม่ได้ฝึกแทบตายทั้งสามปี ฮะ
ท่านย่าโจ วิชานั้นมัน
นั่นจะทำอะไรอ่ะ
กำลังคืนชีวิตให้ กาอาระคุงอยู่ไงล่ะ
คืนชีวิตให้อย่างนั้นเหรอเรื่องแบบเนี้ย จะทำได้จริงแล้วเหรอ
ท่านย่าโจ จะแลกด้วยชีวิตตัวเองนะสิ ที่ท่านย่าโจบอกก็คือ เรื่องนี้เองเหรอ
โถ่เอ้ยจักระมีไม่พอ เออเออ
ถ้าใช้จักระผมล่ะ จะเป็นไปได้หรือเปล่า พอจะช่วยอะไรได้หรือเปล่า การะ
กาอาระคุงเป็นพลังสถิตร่างเหมือนกับหมอนั่น ทำให้นารุโตะเข้าใจความรู้สึกของกาอาระคุงมากกว่าใครในซึนะ
เธอเอามือวางทับบนมือฉันสิ
อืม
พลังสถิตร่างด้วยกันย่อมเข้าใจกันดี ถึงหมู่บ้านจะอยู่ห่างกันแค่ไหนก็เหมือนใกล้ เพราะฉะนั้นเขาคงอยู่เฉยไม่มาช่วยไม่ได้หรอกครับ
ในโลกของนินจาที่คนแก่ๆไร้สาระสร้างขึ้นมาไม่น่าเชื่อว่า จะยังมีนินจาอย่างเจ้าปรากฏตัวออกมา อืมฉันรู้สึกดีใจจริงๆ สิ่งที่ฉันเคยทำมาตั้งแต่เมื่อก่อนนี้มีแต่เรื่องผิดๆทั้งนั้นแต่ว่าในบั้นปลายชีวิตนี้ฉันคงทำเรื่องที่ถูกต้องได้สักทีซึนะกับ โคโนฮะ อนาคตต่อจากนี้ไปคงจะเปลี่ยนไปจากยุคของฉันแล้วสินะ พลังประหลาดของเธอที่คาคาชิบอกนะ พลังนั้นนะคงจะเปลี่ยนอนาคตได้มากโขเลยทีเดียว จงเป็นโฮคาเงะที่ไม่เคยมีมาเจ้านารูโตะเอ๋ย นี่คือคำขอร้องจากยายแก่คนนี้
การะ การะ
ใคร ใครเรียก
การะ
แล้วนี่
การะ
แล้วฉันเป็นใครกัน แล้วกัน
การะ
แล้วนี่คือมือใคร
การะ
นารุโตะ